เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมภูมินะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเล่นเกม Roblox ใน Map Prior Extinction กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำนั่นก็คือการมารีวิวเจ้าตัว Therodontosaurus นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะ อ่า ซึ่งมันเป็นตัวเติมนะครับผม หรือว่าเป็นของเติมนั่นแหละนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยนะครับผมพูดเลยว่ามันเหมาะสำหรับเด็กใหม่มากที่เล่นเกมนี้นะครับ เพราะว่าเด็กใหม่ที่เล่นเกมนี้เนี่ยนะครับผมมันจะได้เป็นเจ้าพวกแบบตัวที่ไม่ค่อยโหดมากนะครับผมจะให้เงินน้อยเนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะให้เงินเยอะมากนะครับผมต่อนาทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผม let's go อ่า นี่ก็คือหน้าตาในเกมของมันนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ อันนี้ก็จะเป็นเพศชายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพศหญิงนะ อ่า เพศชายเนี่ยสีมันจะค่อนข้างสดใสกว่านะครับ เพศหญิงเนี่ยจะเป็นสีแบบออกดำๆไปเลยนะครับ อ่า ส่วน skin มันก็มีประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็น skin ของเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ฟรีนะครับผม สองพันห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่สิ สองหมื่นห้าพัน Ember นะครับ นี่สวยนะ skin นี้แบบ อันนี้อะไรเนี่ย skin นี้สวยนะครับผมท่านผู้ชมฮะ เออทำไปเล่นไปนะ โอเค มา เราก็จะมาทำการเล่นมาให้ดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้า Therodontosaurus นะครับท่านผู้ชมครับ โอเค let's go ไปเลย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะสำหรับเจ้า Therodontosaurus นะครับผม นี่ฮะ โอ้ คือมันเป็นตัวตัวหนึ่งที่แบบใหญ่นะ เออ มันเป็นตัวหนึ่งที่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมฮะ เนี่ย มันดีสำหรับผู้เริ่มต้นก็ประมาณนี้แหละ จะได้เล่นตัวโหดๆเลยอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็จะสามารถ คือท่านผู้ชมสามารถเล่นตัวเนี้ยไปแล้วก็แบบเล่นไปเรื่อยๆจนปลดล็อกทอโวเลยก็ได้ไง ผมก็เลยแนะนำหน่อยนะครับตัวนี้นะ เพราะว่ามันก็ให้เงินต่อนาทีที่ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณ หกสิบห้า เลยนะครับ ต่อนาทีเลยนะครับผม ซึ่งมันให้เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่ะ เรามาดูวิธีการทำความสะอาดหรืออะไรของมันกันดีกว่านะครับผม อ่า นี่มากดไปที่ N เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่มันชอบอยู่นะครับ ก็คือ Redwood นะครับผม กับ Fir Prairie Waste นะครับผม นะ แล้วก็ Lowland นะครับ แล้วก็ Conifer นะครับผม อ่า มันจะสามารถอยู่ในที่ที่นี้เท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า ส่วนการทำความสะอาดของมันนะครับ ใช้ฝุ่นนะครับในการทำความสะอาดนะครับ โดยการกด R แล้วก็กด T นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมฮะ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็น activity ของมันนะครับ อ่า อย่างเช่นอันเนี้ย มันชอบ แบบ นอนตอนไหนอะไรยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย กิจกรรมการทำอะไรของมันนะครับ จะอยู่ที่ห้าทุ่มถึงตีห้านะครับ อ่า ส่วนอันนี้นะครับผมก็คือเวลาที่มันต้องนอนนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดโมงนะครับท่านผู้ชม ก็เวลานอนของมันนะครับ อยู่ที่ประมาณแปดนาฬิกานะครับ ถึงสองทุ่มนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปครับ เป็นการอาศัยนะครับผมแบบกลุ่ม หรือ ตัวเดียวนั่นเอง ตัวนี้นะครับจะอยู่แบบกลุ่มนะ อ่า เห็นไหม prefer to be in pack นะครับท่านผู้ชม ส่วนอากาศที่มันอยู่เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ศูนย์องศาถึงยี่สิบเก้าองศานะครับ ก็ไอ้ง่ายคือเป็นตัวกันหนาวนั่นเอง คือไม่มีวันหนาวอ่ะ อืม เพราะว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีแบบ ลดแบบ อุณหภูมิไม่น่าจะลดถึงศูนย์ ศูนย์องศาได้อะไม่ก็ไม่ไม่น่าเลยศูนย์องศาไปแบบติดลบอะไรอย่างงี้นะ ส่วนอาหารที่มันชอบนะครับ ก็คือ เจ้าตัวคอยาวเติมนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ แล้วก็พารา พาราโซนะครับ เป็น เอ่อ เจ้า เจ้าหัวหมิ่งอ่ะ อืม มัน มันไม่หมิ่งอ่ะ มันไม่หมิ่งหรอก มัน มันคือ มัน มันคืออะไรก็ไม่รู้ เออ ช่างมันเถอะนะครับ มันก็เป็นไอตัวแสนห้าไหม ไม่ใช่สิ สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมวะ ประมาณ สองแสนห้าหมื่นนั่นแหละ ไอตัวพารานะครับ พาราเป็นสัตว์กินพืชนะครับ อ่า นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เรามาดูเสียงร้องแรกของมันกันดีกว่านะครับ เสียงร้องแรกนะ นี่ นี่ก็คือ เสียงร้องคำรามนะ ทุกคน เสียงแบบเท่มากอ่ะ เอาไปเปรียบเทียบกับทอโวไม่ติดเลยนะครับ เพราะทอโวในเสียงแบบยังไงไม่รู้อะแต่ละเสียงมันแบบ มัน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  มันเอ๋อเหลือมันมันเอ๋อเหลือไปหน่อยอะโอเค มามาดูท่าคำรามแบบ เป็นมิตรนะฮะ เสียงไม่มีเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมิตรไง มันจะไปเสียงดังๆเดี๋ยวตื่นกันหมดอะไรอย่างงี้นะฮะ เออ ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดู คำรามต่อไปดีกว่า นั่นก็คือการคำรามประกาศนั่นเองนะครับ อ่า ประกาศแล้ว เสียงแรงมาก คำรามประกาศอันนี้นะครับผม นะ โอเค จะประมาณนี้นะครับผม ส่วน ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอกนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่เล่นตัวนี้กันหรอกครับ เพราะว่ามัน มันแพงนะครับ มันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโลอ่ะ เออ มัน มันที่จริง แบบสายฟรีก็เล่นได้เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมครับ เพราะว่ามัน ตัวที่แบบฟรีมันก็แบบ โหดกว่าตัวสายเติมตั้งเยอะนะครับ อ่ะ นี่ อันนี้ก็คือฝุ่นนะทุกคนนะ โอเค เราจะมาทำความสะอาดให้ดูนะทุกคนนะ กด R นะ แล้วก็กด T นะทุกคน สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ ก็ก็ก็ ทำโอ้โหเนี่ยผมลดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ทำความสะอาดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้ำยังไม่ได้กินด้วย โอเค เราจะพาท่านผู้ชมมาดูเจ้าตัวนี้ว่าการกินของมันเนี่ยนะครับผมมันจะสง่างามแค่ไหนโอเค ซึ่งคนในเซิร์ฟนี้ก็ กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไม่น่าจะเจอคนแม้แต่คนเดียวหรอกนะทุกคนที่ผมเข้ามาในเซิร์ฟนี้เพราะว่ามันจะได้โล่งๆหน่อยนะครับว่าแบบไปยังไม่ทันได้รีวิวอะไรเลยเดี๋ยวก็โดนฆ่าซะแล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะครับว่า เป็นบ่อยนั่นเอง โอเคในเมื่อที่ว่าน้ำมันอยู่ใกล้ๆนี้เนี่ยผมจะทำการรีวิวการกินน้ำของมันก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะกินแบบดีแค่ไหนผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรไปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเฉยๆอะโอเคมากินเลยพี่ อ่าเป็นการแบบ กินอย่างนี้นะครับอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ กินไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันลืมมันมันมันคือท่ากินอะไรของมันวะเนี่ยโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ท่ากินอาหารอุ้ยอาหารอยู่ตรงนี้เลยดีจังเลยมา ท่ากินอาหารของมันนะครับทุกคนนะ นี่ครับกัดฮะไม่มีการสะบั้นนะเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้กัด แบบกัดแล้วดึงนะครับออกมานิดนึงแล้วก็กินแบบสุภาพเรียบร้อยหุ้ย ไดโนเสาร์ตัวนี้นี่มันอะไรกันแล้วอ้าว เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊กเหรอพี่หึหึหึงำเอา งำเออ อะไรวะปลาติดบั๊กเหรอ อ่านี่ <laughs> ปลาปลาขึ้นบกอุ้ยปลา ปลาสุดแสนฉลาดเอ้าชิบหายกินไม่ได้ด้วยเออดี โอเคท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นท่านอนของมันนะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือท่านั่งท่านั่งก่อนเฮ้ย ก็จะเอามือไปแบบนี้ แบบนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีแล้วก็เอาขาไปแบบนี้เออ คืออะไรวะโอเคแล้วก็กดแซดได้เป็นการหลับอ้าวอีกแล้วปลามึงอีกแล้วโอเคก็จะเอาหัวแบบนี้ไปเลยนะครับผมก็แค่เอาหัวแบบ นอนไปอย่างนั้นนะส่วนตัวไม่ได้ขยับขยับแค่หัวนะครับทุกคนเห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะ อืมเฮ้แตก โอเคทุกคน มา อ่ามีมันมีอะไรต่อวะตัวเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> คิดไม่ออกมันมีตัวอะไรต่อเออ หน้าตาสุดหล่อเหลาอ่ะเนี่ย อ่าหล่อเหลาเออก็บ้าแล้วมา ทุกคนเพื่อผมจะพาทำการไปทำการฆ่าคนเล่นนะมันจะมีคนให้ผมฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตรงนี้ นะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่กัดแล้วบีดค่อนข้างดีนะดีใช้ได้นะก็ไม่ได้เข้าข้างที่ว่าแรงขนาดนั้นแต่ก็ ดีนะครับมันจะมีไหมล่ะคนแถวเนี้ย ไม่น่ามีหรอกมั้ง มั้ง เออเฮ้ยตัวนี้มันทำอะไรได้อีกวะสปี special มันอะแบบท่า special มันอะไรเงี้ยมีไหม อะไรวะเฮ้ยเหมือนผม จำได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ลืมไปแล้วนะเจริญพรอุ้ยชิบหายอยู่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้นี่หว่า ไปไม่ได้นี่ เลือดลดโอ้ถ้าท่านผู้ชม ห้ามห้ามโอ้ ถ้ามันไปได้จะดีมากเลยนะทุกคนนะ เออ แม่อยู่ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็ ด้วยที่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเท่เลย นะดูความเท่ของมัน เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือไอตัวเนี้ยมันมี skin อีก skin หนึ่งเนี่ยคือมันเป็น skin แบบสีขาวอะขาวแบบขาวเลยอะ เออซึ่ง ผมยังไม่รู้วิธีการทำมันอะนะทุกคนผมรู้ว่ามันต้องแบบอะไรอะมันต้อง เห็นเขาค่าแบบต้องต่อสู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบต่อสู้ไงทุกคน ต่อสู้ไปเรื่อยๆป่ะ นะน่าจะใช่นะครับแล้วมันก็จะแบบเปลี่ยน skin เหรอ ใช่เหรอ <laughs> มันใช่เหรอ แต่ แล้วแล้วผมจะได้ skin เนี่ยนั้นมายังไงโดยที่แบบในหน้าเริ่มต้นของไดโนเสาร์ตัวนี้มันไม่มี skin นี้ให้กดใช้หรือว่าให้กดแบบปลดล็อกอะไรเลยนะ ไม่มี ยอด ยอดเยี่ยมนะ อะไรกัน มีแค่นี้แหละนะเออไม่น่ามีอะไรนะตัวเนี้ย <laughs> น่าจะมีแค่นี้นะ ว่ามีวะมันไม่มีแล้วหรือมันมีไม่น่ามี มีแล้วแหละหมดหมดแล้วเงี้ยเหลือทรงไม่ไม่น่ามีแล้วนะทุกคนฮะ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ สายเล่นตอนกลางคืนนะสายเล่นตัวตอนตอนกลางคืนตัวนี้น่าน่าจะเหมาะเพราะว่ามันไม่หนาวนะครับ มันจะร้อนอย่างเดียวครับ เพราะว่าอากาศสามสิบองศาเป็นอะไรที่ขึ้นง่ายมากแล้วอันนี้แค่ยี่สิบเก้าองศามันค่อนข้างน้อยนะอันนี้ก็คือข้อเสียของตัวตัวนี้นะครับคือมัน มันมันมันไม่ทนร้อนอะมัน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 ทนแค่หนาวอะคือให้มันอยู่ในสภาพปกติก็ได้จริงๆแบบนี้มันค่อนข้างที่จะดูเล่นยากยังไงผิดปกตินะฮะอืมสำหรับผมนะคิดอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าใครชอบเล่นแบบ เฮ้ยไม่ชอบร้อนอะชอบแบบ อยากเล่นหนาวๆมากกว่าก็ตัวนี้เลยเนี่ยครับตอบโจทย์นะครับผมนี่ อ่า เท่นะตัวนี้นี่โอ้โห เนี่ยชมกี่รอบแล้วเนี่ยว่าตัวนี้เท่เนี่ยโธ่มาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมนะ ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมไปละบ๊ายบาย